สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วัน เสาร์ที่2มีนาคม2567พี่น้อง เมื่อวานนี้คือสิมีผู้โชคดีหลายเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นเศรษฐีกันหลายคนเมื่อวานเนาะอ่ะผู้ใดบ่ โชคบ่หมานก็มาเบิ่งงัวเบิ่งควายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าโชคถ้าหมานเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งควายงามของห้อยหมู ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลจังได๋ก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อทักทายบ้านสว่างชาแนลมาแล้วบ่ห้อยตั้ม <laughs> ทักทายในห้อยเพิ่นพี่น้องอ่ะทักทายกันมาพี่น้องอากาศมื้อนี้หนาวเด้อพี่น้อง ท้องฟ้ามีเมฆเด้อพี่น้องมื้อนี้ อ่ะบ่แน่เด้ฝนอาจจะตกเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ข่าวพายุฤดูร้อนก็ มีข่าวมาอยู่พี่น้องก็ระมัดระวังเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาก็ได้อ่ะ ไปพบพ้อกับควายงามห้อยหมูกันพี่น้องเพิ่นผูกไว้หลายเด้อพี่น้องแม่สาวน้อยโคมงามๆก็มีพี่น้องเนาะ สิให้รายละเอียด ไปสอบถามเพิ่นอยู่ไสเนาะห้อยหมูอยู่ข้างหลังเพิ่นได้ยินแต่เสียงอ่ะ มาพี่น้องมา สวัสดีครับห้อยหมู เป็นจังไดแม่สาวน้อยคืองามเดี๋ยวนี้
ได้นี่บ่
เท่าไหร่
32,000
32,000แม่สาวน้อยงามๆพี่น้องหน้าตาตนโตสีสันสูง130กว่าเนาะ
งามอยู่ 30กว่าครับ
130บวกแน่นอนงาม
งามหางลากดินเนี่ยมันหางงาม
เนาะ เบิ่งหางก็งามแข้งขาดีเบิดเปิด32นี่พี่น้องแม่สาวน้อยนี่
แม่ 32 ต่อได้
สวยต่อรองได้อีกของหอยหมูควายคุณภาพเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอาต้นโตแข้งขาหน้าตา32แม่สาวน้อยโคมนี่ละบาดนี้
พวกนี้65ลูกบิ๊กเบิร์ดเด้ลูกบิ๊กเบิร์ดเด้
65 โคมนี่ โอ้ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดงามงามพี่น้อง
พี่สาวมันเอามาขายนะลูกเก่าเจริญนี่
อ๋อ
ได้3 เดือนกว่า
อันนี้อ๋อหัวทั้ง3 เดือนกว่ามีใบมีหลอดมีเอกสารครบพี่น้องนั่นแม่เพิ่นพี่น้อง
แม่เราก็
แม่สูง
143ครับ
143นี่ลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องสีสันตนโตงามหัวแต่3 เดือน
แต่ว่าเอื้อยมันสูง 144 45พุ่น
โอ้เอื้อยเพิ่นน่ะ
ไปเอามากินแล้วผู้เฒ่าเราเศร้าเลี้ยง้แล้ว
ปลา โอ โอ้โอ้ยตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยแม่เพิ่นดีเนาะ
แม่ดีแม่
แม่เพิ่นโครงสร้างดีพี่น้องนี่ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ลูกนี่ลูกบ่มีเขาแบบนี้ลูกมีแต่เขาเสื่องพอได้ไปสั่นล่ะ
โอ้ไปน้ำพอนี่เนาะกำลังออกเนาะ
แม่น
โอ้ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ปากใหญ่ดีอย่างเป็นกล้วยเราเก่าบ่นี่
65หรือหยังก่อน
65
65พี่น้องอ่ะ มีอีกอยู่บ่ห้อยหมู
นี่ค่อยกล้วยดอน
โอ้พี่มาเบิ่งอีกพี่น้อง นี่เผือกนี่บ่ ว้าวเผือกพี่น้องคืองามแต่พี่น้อง
กับห้อยเอกรถ ลูกกล้องสยาม
ลูกกล้องสยามพี่น้องต้นโตดีดีสีสันดี
หนาตึ๊บ
อุ้ยเนาะ แบบงามพี่น้องควายเผือกตัวนี้แบบงามเบิ่ง ถ่ายเพิ่นพี่น้องแข้งขาต้นโตหน้าตา บ่ทันท้องตัว
บ่ค่อย 18 เดือน
แม่สาวอยู่เนาะโอ้ควาย18 เดือนมีเอกสารครบคือกันนี่พี่น้องเขาแก้วหน้าตาสวยๆพี่น้อง
มันก็10 กว่าเดือนนี่ล่ะ 13 เดือนมีใบอยู่
โอ้มีใบพร้อมเด้อนี่โอ้พี่น้องงาม10 กว่าเดือนควายตัวนี้พี่น้องอุ้ยต้นโต เปิดเท่าไหร่
เปิด65
65คือกันพี่น้องตัวนี้ก็65 คือกันพี่น้อง
แต่ตอนทุนเก่ามันซื้อแพงอยู่
<laughs> อันนี้ทุนเก่าบ่ต้องห่วงว่าท่านทุนเก่าแต่ว่านี่65เอามาเปิดเบาๆ ห้อยหมูเพิ่นเอามาเปิดงามดีดีพี่น้องป้าโธ่
เก่าแห้ง 200,000
อ่ะ
ย้อนหยังย้อนบ่ได้มันย้อนบ่มีกำไร
ตัวนี้เพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องตัวนี้เพิ่นกำลังต่อรองอยู่
บ่มีเลยบ่มีหยัง
<laughs>
กันแม่นล่ะ มัดไว้รถ คือเขาหากลัวแล้วเนาะหาบอกว่า
เออ
แต่เอากำไร 2-3 พันไปนั่นตัวก็บ่กล้าให้กันกันบ่ได้กันกัน
งามพี่น้อง ควายงามพี่น้อง
ให้อยู่บ่ได้เอาหลายเด้บ่ได้เอา นั่นก็เบิ่งเหตุการณ์อยู่เนาะ
ห้อยหมูสิได้แล้วเนาะตัวนี้เอามาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยหมูหน่อยบัดนี้
ซื้อรถคุยตัวดีบัดนี้
อ่ะห้อยหมู ขออนุญาตเบอร์โทรซะก่อน
บ่แพงไงมันบ่ทันแพงมันดีก็ตัวเฮาไปขาย 70,000 ตกงูนัดก้อนตัว มาพ่นมามันก็ซื้อตับรถแล้ว
<laughs> อ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
มันไปซื้อต่อเขาอีกเนี่ยคนตัวนั้นตก 90,000 80,000เลย
ขออนุญาตเบอร์โทร
เบอร์โทร 082
082
848
848
0138มีใบอยู่ดิอาจารย์มีใบอยู่ดิใบเลย
0138พี่น้อง มีเอกสารครบ นี่เพิ่นมีเอกสารครบ
มันได้ 18 เดือนนึงนี่
18 เดือนนี่เอกสารของห้อยหมูครบเลยพี่น้อง
โอ้ยเขาเฮ็ดไปอย่างดี
ควายแตะกอนนี่บ่ต้องห่วงราคาเพิ่นว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเปิด 65พี่น้อง
แม่น ตั้งแต่สมัย ก้องสยามเป็น
ก้องสยามเพิ่นว่าเจ้าก้องสยามพอเพิ่นพี่น้องอุ้ยนี่ของชัยวัฒน์ฟาร์มเนาะงามของเพิ่นโตดีดีห้อยหมูเพิ่นได้มาฝากพี่ตอนน้อง3ชุดพี่น้องชุดเผือก65แม่ลูกก็65ลูกบิ๊กเบิร์ดลูกสาวบิ๊กเบิร์ดตัวนั้น32แม่สาวหน่อยอ่ะตัวนี้เพิ่นกำลังได้กันละได้แน่นอนล่ะเพิ่นกำลังต่อรองเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อ
นี่ ครับผม
ครับผมงานต่อ
แปลงมันงามเลยว่ามามุนเขาหาเอา
<laughs> หอยซ่าสวัสดีครับ
ครับผม
ได้จังได้มาคือมางามเถอะมื้อนี้
โอ้ย
อุ้ยควายหอยซ่างามงามพี่น้องมื้อนี้เพิ่นต้นโต สุดยอดเลยมื้อนี้พุ่นน่ะ สูงเท่าไหร่หอยซ่า
สูง145บวก
145บวกอุ้ยงามอีหลีเด้อพี่น้องบ่ทันท้องตัว
เพิ่นผสมไว้แล้วครับ
โอ้มันผสมไปแล้วเอาไปรุ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นผสมไปแล้วเพิ่นว่า เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องพู้นน่ะเบิ่งแข้งขาต้นโตเพิ่นพี่น้องพู้นน่ะ พู้นน่ะ อุ้ย145ความสูงเพิ่นพี่น้องต้นโตดีเบิ่งเต็มโตพี่น้องหน้าตาดี สวยพู้นน่ะยืนเทอเลอพี่น้องเบ้ย ห้อยซ่าเปิดเท่าใด
เปิดไป68,000ครับ
68เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเปิดให้ต่อรองเด้พี่น้อง68เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองซื่อๆพุ่นอุ้ย <laughs> อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยซ่า
094
094 352
7230
7230หอยซ่าบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่บุราชธานีได้แม่บักใหญ่มาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง68เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองเอาผู้ใดสนใจก็ฝากมาต่อรองอ่ะเอาไปอ่ะ มันหมานเด้อหอยซ่าขอบคุณหลายๆครับผม ย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ควายงาม ตัวนี้เพิ่นได้กันแล้วพ่อนี่ของหอยหมูเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง ป้าโทหอยโองได้มาจังได สวัสดีครับหอยโองเพิ่นได้แม่บักใหญ่มาบาดนี้ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องควายหอยโองยาวอาดลาดต้นโต สีสันแข้งขาเบิ่งพี่น้องเบิ่งรายละเอียดวงเขากว้างดีแยกลูกมาบ่หอยโองนี่ แยกลูกมาพี่น้องโอ้อัตลักษณ์ควายไทยได้เลยสูง140 140ตัวไหนความสูง146บวกคุณว่าป้าโทษพี่น้องเบิ่งต้นโต แข้งขาถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น แม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องของหอยโองได้มามื้อนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่ เท่าไหร่ก่อน85เพิ่นเปิดไว้พี่น้องบุ้ยพี่น้อง บ่ทันท้องตัว บ่ว่าซั่นบ่อนทองอยู่พี่น้อง85เพิ่นเปิดไว้เป้ยพี่น้องเป็นตาต่อรองเพิ่นงามอีหลีเด้พี่น้องควายงามเพิ่นพุ่นอ่ะต้นโตสีสันงามคักเบิ่งเอาเต็มโตพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรให้องค์มัน
093
093
075
075
3380
3380ห้อยองค์บ้านรองน้ำคุณตะการพืชผลได้แม่บักใจมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง65เพิ่นเปิดไว้อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆห้อยองค์ใหญ่อีหลีพี่น้องงามของเพิ่นอีหลีพูดอ่ะสุดยอดสุดยอดคุณโอ้ยเบิ่งเอารายละเอียดพี่น้องอ่ะอย่างต่อมาพี่สวัสดีครับขออนุญาตครับผมได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ครับสวัสดีครับอาจารย์ ได้มาสามอาจารย์มาที่
3 ตัวว่าซั่นมีแต่งามพี่น้องของห้อยอ้วนชุ่มแพเพิ่นได้มา3แม่สาวหน่อยพูดนะพี่น้องงามงามของเพิ่นเบิ่งเพิ่นจูงให้เบิ่งคักๆพี่น้อง3แม่สาวหน่อยพูดอ่ะสีสันตนโตมีแต่คุณภาพของเพิ่นเพิ่นได้มาแต่ละเทื่ออ่ะมาเบิ่งตัวนี้พี่น้องสีสันสีดอกเหล้าตัวนี้พี่น้องสีงามตนโตสูง120 120เท่าใด
26 27ด้วยอาจารย์
126 27เพิ่นว่าเบิ่งแข้งขาตนโตหน้าตาลูกมีเรามีก่อเนาะหน้าสวยเนาะ
เป็นลูกเบิ่มแต่บ่ได้ใบอาจารย์
ลูกเบิ่มบ่ได้ใบเพิ่นว่าโอ้เบิ่งแข้งขาตนโตอ่องข้อชัดเจนเลยพี่น้องเปิดเท่าไหร่แม่นี่
นั่นนี่เปิดไว้32,000ครับ
32เพิ่นเปิดไว้แม่สาวตัวนี้8 32นี่พี่น้องอ่ะเบิ่งเอารายละเอียดพี่น้องหน้าตาตนโตสีสันดีเบิดพี่น้องบ่ต้องห่วงอ่ะเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เอามึงแม่นี่บาดนี้
ครับแม่นี่ก็
ลูกสายใดนี่แม่นี่
120แม่นี่เพิ่นเป็นหลานสร้างอุดร
โอ้หลานสร้างอุดรนี่พี่น้องสร้างอุดรโตบักใหญ่พี่น้องไปเห็นโตจริงเพิ่นแล้วอ่อนซ้อนพอสร้างอุดรแต่ว่านี่หลานเนาะรุ่นหลานเพิ่นพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตสีสันแม่สาวน้อยเปิดเท่าใดบาดนี้
ผมเปิดไว้25นะครับ
25ตัวนี้เบาๆพี่น้อง25ราคาใส่อีกตัวหนึ่ง
ส่วนเรื่องนี้เพิ่นทับได้เดือน
โอ
วันที่7นี่ครบเดือ้นนะครับ
โอ้พี่น้องอุ้ยแม่สาวน้อยท้องแรก
ครับเป็น
หน้าตาตนโตมันทับพอได้ไหว
ทับได้ วันที่7นี่ครบเดือนนะครับเจ้าสินส้มุทร
เพิ่งเดือนเนาะ โอ เจ้าสินสมุทรพี่น้อง
ทายาทใบหยก
อุ้ยพี่น้องสีสันตนโตหน้าตาแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องแม่สาวผสมแล้วไหม
สาวครับผสมแล้วครับ
ผสมแล้วพี่น้องเปิดเท่าไรบาทแม่นี่
ผมเปิดไว้45,000
45วงหน้าตาเพิ่นก่อนพี่น้องสวย
สูง 138
138ความสูงเพิ่นพี่น้อง
ครับผมมันก็เที่ยงดี
อุ้ยสีสันเพิ่นพี่น้องงามของเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะสูงเนาะ138เพิ่นว่า เพิ่นทับไว้แล้วเด้เจ้าสินสมุทรในท้องเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะสูงงามสีสันดี ห้อยอ้วนเพิ่นได้มามื้อนี้ ห้อยอ้วนชุมแพได้มางามเนาะโอเคเลยเอาขออนุญาตเบอร์โทรบันครับ
086
086
983
983
6548ครับอาจารย์
6548พี่น้องอู้ยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ต่อรองได้ทุกตัวเลยพี่น้อง
ครับได้ครับ
อ่ะนี่เพิ่นได้มาชุดนี้
3
ต่อใส่กันเอาไปเข้าฟาร์มผู้เดียวได้เลยเนาะแห้งงามต่อได้ทุกตัวพี่น้อง
ได้
ถ้าเอาไปเบิดชุดนี่แห้ง
คือ
ต่อได้หลายเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับสวัสดีอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับผม อุ้ยมาเบิ่งขอพันต้นบักใหญ่สวัสดีครับ มาเอาควายใหญ่ไปคุ้มฝูงพี่น้องคุ้มฝูงได้สบายได้นี่เนาะพอบักใหญ่พี่น้องหน้าตาตนโตดำมืดเลยพี่น้องพุ่นแข้งขาเพิ่นเปิดเท่าไหร่นี่
130,000ครับ
130,000ว่าบู๊ยพี่น้องปาดยาวอาดลาดพี่น้อง ตนโตสีสัน ยาว นี่แหละโตประคอข้อปลาเข็งของจริงพี่น้องโตประคอข้อปลาเข็ง พูดอ่ะข้อใหญ่กว่าขายถ่ายเพิ่นว่าโตประคอข้อปลาเข็ง ยาวอาดลาดแต่ว่าความสูงสูงเท่าไหร่เหรอ สูงเท่าไหร่นี่40กว่าเนาะเกือบ150เกือบ150พี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องแข้งขาตนโตบักพร้าวเพิ่นหน้าตาวงเขาใหญ่คักเนาะ โอ้ยพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองใส่ก่อน
เลือดเพชรอุดรครับ
บ่โอ้สายเพชรอุดรเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้สายเพชรอุดรนี่พี่น้องพูดอ่ะ โตประคอข้อพระเข็งยาวอาดลาดเบิ่งรอคักพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับบัดนี้
เบอร์โทร 0980
098
0980ครับ
0980
686ครับ
686
940ครับ
940ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้อง13เนาะเพิ่นเปิดไว้13เด้อพี่น้องเด้ออ่ะขอบคุณหลายๆมานะครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายพุ่นน่ะ หลายครับพี่น้องคือคัก เบิ่งบริเวณการ พุ่นน่ะพี่น้อง หลายพี่น้องอ่ะย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นปลูกไว้ทางพี่ก็หลายอยู่พี่น้องเพิ่นปลูกไว้ หลายเด้พี่น้องอ่ะมีทุกสายเลยพี่น้องควายตลาดนัดบ้านน้องแก่มีทุกสายสายเนื้อสายขุนสายสวยงามสายควายเลี้ยงมีเบิดทุกสายอ่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ควาย ตลาดนัดบ้านน้องแก่คือคักอีหลีพี่น้องโอ้ยเบิ่งมุมสูงพี่น้อง หลายพี่น้องแน่นมื้อนี้คือคักพี่น้อง ราคาสิเป็นจังไดเอ้า เปิดมาแล้ว2 3โตราคาเป็นจังไดพี่น้องเบิ่งเอาพอต่อรองบ่พี่น้องพอเอาไปเลี้ยงบ่ผมว่าพอฟังอยู่ได้พี่น้องพอต่อรองอยู่ได้ราคางัวราคาควายมื้อนี้อ่ะผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองก่อนซื้อก่อนขายกันอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อต่อรองกันดีๆสอบถามรายละเอียดกันดีๆก่อนซื้อก่อนขายกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปสิพายางไปอีกตัวใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ
เอาได้ไหมตัว30,000
<laughs> เพิ่นกำลังสนใจ สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ได้จังได้มาทักทายผู้ใหญ่บ้านหยุด
มา
แม่ลูกแม่เบิ่งวงเขาแม่เพิ่นพี่น้องแม่บ้านๆแต่ว่าลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกสาว
ลูกสาวเด้พี่น้องเพิ่นได้ลูกสาวมากำลังสนใจอยู่เบิ่งนั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องสีดอกเหล้างามๆลูกสาวเพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นสูง135ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องวงเขาดีๆพี่น้องพูดน่ะ โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ท้องดีเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ อ่ะ เพิ่นกำลังต่อรองลูกสาวเด้พี่น้องลูกสาวเพิ่น อ่ะห้อยเพิ่นกำลังมาต่อรอง ผู้ใหญ่บ้านเปิดไว้เท่าใด
29,000
เฮ้ย สองตัวนี่
งาน
29,000เพิ่นมาให้เท่าใดมื้อหันนี่
22,000
โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่บักใหญ่เด้นี่
แม่นี่ไม่22,000กับลูกกัน
โอ้ 29,000นั่นลูกสาวเพิ่นเด้พี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นแม่ใหญ่เด้พี่น้องบ่แม่น้อยพุ่นน่ะเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องเบิ่งแม่น้อยแม่ใหญ่ 29,000 เพิ่นเปิดไว้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปิดไว้ โอ้พี่น้องพอต่อรองเพิ่นควายงามของเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง เป็นตาเอาไปต่อยอดได้สบายเลยลูกสาวเพิ่นงามพี่น้อง เพิ่นกำลังมาต่อรองผู้ใหญ่บ้านอยู่อ่ะเบิ่งเอาซะก่อนพี่น้อง 29,000 ลูกสาวงามของเพิ่นพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นงามอยู่ อ่ะใส่อีกก่อนผู้ใหญ่บ้านใส่อีกก่อนของผู้ใหญ่บ้านมีเท่าเดียวนี่บ่
มิดเนอร์มิดตัวนี้เหรอ
โอ้เอาขออนุญาตเบอร์โทร
085
085
301
301
0215
0215พี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงาม29เพิ่นเปิดไว้นั่นเบิ่งหน้าตาลูกสาวเพิ่นพี่น้อง29เพิ่นเปิดไว้เอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อ
ครับ
หมาน เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายหลายอยู่เด้พี่น้องคือคักอยู่ได้ควาย มื้อนี้ ย่างต่อพี่น้อง บักผู้น้อยห้อยคมพี่น้องมาเบิ่งบักผู้น้อยห้อยคมเพิ่นสิเปิดไว้เท่าใดสายต่อสายขุน เอาไปต่อยอดพี่น้อง ห้อยคมเปิดไว้เท่าใด
13,500ครับ
13เนาะ 13,000 กับ 500เด้อพี่น้องบักผู้น้อยสีดอกเหล้าหน้าตาตนโตเบิ่งเอาพี่น้องนี่คือควายสายเนื้อสายขุนสายต่อยอดเอาไปต่อยอด 13,500ห้อยคมเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะเบิ่งทุกสายเนาะพี่น้องเนาะ รออยู่เด้อพี่น้องนะ สูง125ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องอ่ะไป เบิ่งควายห้อยคมพี่น้องอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรห้อยคม
065
065
570
570
7088
7088เนาะ ห้อยคมบ้านสะพือเพิ่นได้บักปูน้อยมาฝากพี่ตอนน้อง 13,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อยอดได้สบายบ่มีขาดทุนราคาถูกๆเอาขอบคุณหลายๆห้อยคมมันหมานครับผม อ่ะอย่างต่อมาทางเห็นพ่อใหญ่แตะทางพี่น้อง เพิ่นได้กันแล้วบ่
ขวดถือขวดถืออาจารย์ครับ
จูงไปใส่ <laughs> โอ้
มาขายนี่ตัว ละ10,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยยี่นี่
ตัวละหมื่นเท่าไหร่
16,000
หมื่นกับ 6,000ตัวละบ่นั่น
ตัวละ
โอ้ยแม่แยกลูกมาเนาะ มาคือได้มาจังสี่ห้อยแตะควายถือก
มันเด่นน้ำผู้วาวเบิดละลูกมัน
โอ้ลูกมันแล่นน้ำผู้บ่าวเบิดเหลือแต่แม่
เด่นผู้วาวเบิดแต่มันรักษายาก
โอ้สูง125ได้แต่ว่าตนโตบ่ดีเนาะ
ได้ขายเขาก็ได้ขายสี่ตัว
ปาโทตัวละ 16,000 บ่นี่
ยังอยู่สี่คือกันแม่นตัวละ 16,000 จากใกล้ๆกันนี่ละ
ตัวละ 16,000 เด้อพี่น้องเบิ่งเอาอยากเพิ่นว่าเอาพี่น้อง
ก็ต้องอยากไกลกันหนมมันถือว่าได้ขาย
พี่นะตัวละ 16,000 แต่ว่า เนื้อหนังบ่ทันเต็มปานใดพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยควายบ้านๆเฮาแยกลูกมาพี่น้อง
ขายแต่เช้าไปเสี่ยงแล้ว แม่น
ของห้อยแตะมื้อนี้
ของพ่อจะแต่มาถือ
สองตัวโคมนี่ถ้าต่อใส่กันแห้งถึกเนาะ
คือมาเทียบผู้ปุถนามอยู่นี่ละ
ถึก โอเคอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรขออนุญาตเบอร์โทร
086
086
257
257
8413
8413
พ่อจะแต่ควายถือควายน้อย
ควายงามนำโอเคบ้านสะพือพร้อม
ควายงาม ครับ
ตาการพืชผลอุบลราชธานีสองตัวตัวละ 16,000เนี่ยพี่น้องสองตัวเพื่อนพี่น้องคู่นี่32
ครู 32,000 ครับ
แต่ว่าต่อรองได้เนาะ
ธรรมดา
โอเคขอบคุณหลายๆมันมาหน่อยแต่
ครับขอบคุณ
ครับผมทายถ้ำแม่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกแม่หรือลูกผู้
แม่ครับ
ลูกแม่ที่พี่น้องนั่นลูกเพิ่นแม่นเนาะตัวนี้เนาะโอ้เนื้อหนังดีได้พี่น้องลูกแม่เพิ่นต้นโตดีดีลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังมังสาเพิ่นกำลังหยอกกันอยู่ ลูกสาวเพิ่นงามอยู่นี่เบิ่งหน้าตาต้นโตแม่บ้านๆพี่น้องสูง120กว่าเนาะ
103
103อยู่บ่
35 37เนี่ยครับ
โอ้ป่าโทษ137แล้วเด้พี่น้องเบิ่งมันลูกสาวเพิ่น137เบิ่งหมกพร้าวเพิ่นพี่น้องหน้าตาต้นโตสดๆบ่ลูกแรกบ่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเด้พี่น้องสดๆอยู่น่ะเบิ่งแม่เพิ่นโอ้มาเบิ่งทางพี่น้องพูดน่ะ สูง137เพิ่นว่าพูดน่ะหน้าตาต้นโตลูกสาวเพิ่นงามพี่น้องอ่ะ ต้นโตดีๆลูกสาวนี่ลูกสาวเพิ่นได้พี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่น งามเปิดเท่าไหร่ครับโคมนี่
เปิด 40,000 ครับ
40เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง40,000 บาทต่อรองได้นะลูกสาวมาแล้วพี่น้องลูกสาวงามเอาไปต่อยอดได้แม่สดๆอยู่พี่น้อง ต้นโตดีหุ่นดีแข้งขาดีเบิดทุกอย่างพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับ
083 ครับ
083
985
985
6497
6497เพิ่นมาจากไส
จากกุดลังครับ
กุดล่างเนาะโอเคกุดล่างมหาสารคามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้แม่ลูกลูกแม่งามๆพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมานะครับผม ต่อรองได้ สะดวกบ่เนาะตู้นี่ สะดวกบ่
สะดวกสะดวก
เอ้าตู้เนาะตู้หน้าตาเพิ่นเบิ่งตู้พี่น้องควายเขาตู้งามเด้พี่น้องอันนี้เขาเอิ้นตู้กาบินบ่ตู้กาบินเนาะพี่น้องเนาะสูง120บวกพี่น้อง เบิ่งต้นโตพี่ อ่ะเบิ่งพี่น้องหน้าตาต้นโตพี่นะ นะ ผู้น้อยผู้น้อยบักตู้น้อยพี่น้องมาเบิ่งราคาควายซ้ำนี่เพิ่นสิเปิดไว้เท่าใดเปิดเท่าใดครับนี่
เปิด 13,500
ว้ายพี่น้อง 13,500 13,000 กับ 500พี่น้องเอาไปต่อยอดได้สบายต้นโตยังบ่ทันเต็มต่อยอดได้สบายอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
090
090
185
185
8327
8327ควายตู้น้อยพี่น้องบักผู้น้อยเอาไปต่อยอด 13,500ได้เพิ่นเปิดไว้นี่ ขอบคุณหลายๆหมานครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศต่อไปเบิ่งพี่น้องโอ้ควายหลายอยู่พี่น้องคือคักทางผุนเบิ่งพี่น้อง ในห้อยเพิ่นดังไฟฝิงเด้พี่น้องมื้อนี้เบิ่งฟ้าครึ้มพี่น้องฝนเป็นตาตกนะพี่น้องเนาะอ่ะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ระวังนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ฝนเป็นตาตกอยู่เด้ ไปมาเบิ่งห้อยเวท ห้อยเวทคนรอห้อยเวทเสียเวทบ้านสะพือได้จังได้มาเสียเวทมื้อนี้ ตัวนี้ล่ะว่าซั่นว่า บักผู้น้อย บักผู้น้อยห้อยเวท เปิดไว้เท่าใด15เพิ่นเปิดไว้โอ้สูงอยู่เด้พี่น้องต้นโตดีดีสีสันดีเด้พี่น้อง15แล้วเปิดไว้เป็นตาต่อรองของเพิ่นอยู่พี่น้องอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรเสียเวท 0611 407 884เสียเวทบ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานี15เนาะ15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องบักปูน้อยงามของเพิ่นอยู่เด้พี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเป็นตาต่อยอดมาแล้วบ่ห้อยนิด เอายังอยู่เนาะอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อเสียเวทเด้ออ้าวย่างต่อพี่น้องครับผม เบิ่งพี่น้องเพิ่นสิอนุญาตบ่ มาอยู่หม่องมื้อนี้รถหลายพี่น้องคึกคักตลาดคึกคักนี่แม่ลูก ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมแม่ลูก
แม่ลูกครับ ลูกปู
ลูกผู้สีสันงามๆพี่น้องลูกชายเพิ่นยังน้อยๆอยู่เด้พี่น้องนี่แม่เพิ่นโครงสร้างดีหุ่นดีแม่เพิ่นบักใหญ่วงเขากว้างพี่น้อง รถก็หลายเนาะ <laughs> เบิ่งแม่เพิ่นลูกชายเพิ่น
ครับ
เปิดเท่าไหร่โคมนี่
285ครับ
285เว้าง่ายๆเลย285 2ตัวพี่น้อง
ต่อรองได้
แม่ลูกลูกชายสีสันดีดีลูกชายเพิ่นพี่น้องนะ ลูกชายงาม285นี่ต่อรองได้อีกเด้เพิ่นว่า
ต่อรองได้อยู่ครับ
28,000 กับ500ยังต่อรองได้อีกเพิ่นว่าเฮ้ยว่ามันผู้ใดห้อยแหกมันแล้วบ่เบิ่งพระเอกเขาซะก่อน <laughs> โอเคยังอยู่อันนี้ดิแม่แยกลูก
ตอนนี้แยกลูกแล้วครับ
แยกลูกแล้วอุ้ยสีสันตัวโต
27,000 ครับ 27,000ต่อรองได้ครับ
27ป้าโตควาย27พี่น้อง บักใหญ่เลย
แม่ลูกบ่285ครับ285 285 28,500แม่น นั่นล่ะลูกมันน่ะน้องมัน
ถ้าฟังเพิ่นสิต่ออยู่บ่ <laughs> สิต่อเพิ่นอยู่บ่
ฮะ เอา7,500ครับหมองขาย
<laughs> โอ้285ยังเพิ่นยังต่ออยู่อันนี้27ซื่อๆป้าโตบักใหญ่พี่น้อง27ซื่อๆเด้นี่ใหญ่แฮงเพิ่นมาจากไสคือ
อาจสามารถครับ
สามารถร้อยเอ็ดเฮาขออนุญาตเบอร์โทรก่อนเนี่ย
084
084
675
675
4025
4025 บ่ยั่งดอกพี่น้อง285ฟ้าวโทรมาเดี๋ยวเพิ่นสิเอาก่อน
ครับผม
<laughs> ขอบคุณหลายๆหมานครับผมโอ้ควายพี่น้องราคาควายเป็นตาต่อรองแฮงอ่ะเบิ่งบรรยากาศโอ้แม่บักงามพี่น้องแม่สาวนี่ ปิดคลิปเพิ่นสิอนุญาตบ่เนาะพี่น้องรถหลายเนาะ แต่ว่าเขาบ่งามขออนุญาตลูก แม่สาวเนาะโอ้ยสีสันต้นโตดีดีพี่น้องต้นโตดีสีสันดีหางงามพี่น้อง สูง130เท่าใด
118ครับ
โอ้ยวานผู้ใด <laughs> โอ้ยปลูกตัวนี้โอ้ยปลูกไงวะตัวนี้โอ้ยวานผู้ใด
ง่ายนะครับง่าย
138เฮ้อ
ง่ายนะ
ไงหลายแมนอยู่ไงอยู่ เปิดเท่าไหร่ห้อยฟุก
24,500ครับ
24,500 ป้าดแม่บักใหญ่พี่น้อง แม่สาวงามนี่พี่น้องต้นโตดีคัก 24,500 ป้าดราคาพี่น้อง อุ้ยเสียแต่เขานิดนึงเนาะแต่ว่านอกนั้นดีบ่เด้พี่น้องบ่เกี่ยวกันเด้พี่น้องกับเขา ต้นโตดีดีหางามเครื่องงามพี่น้องค้างขาดีราคาถูกแห้งพี่น้องห้อยฟุกเพิ่นเปิดไว้อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยฟุก
065
065 343
343 2453
2453พี่น้องห้อยฟุกบ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีได้แม่สาวตัวนี้มางามงามพี่น้องราคากระถูกเป็นตาต่อรองแห้งพี่น้อง สมาหลายเถอะรถเนาะอุ้ยอ่ะ มันหมานเด้อห้อยฟุกเด้อมันหมาน
กล้วยผมน่ะหลายพร้อมผู้พ่อผม
ปาโธ่ ของห้อยแฮกบ่นี่
แม่นครับ
ปื้ยได้จังได้มาห้อยแฮกบาดนี่เขาเอิ้นพันธุ์หยังนี่
มูล่ะ
มูล่าผสมพี่น้องปื้ยเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นปาดยาวว่าแม่นรถไฟ รถไฟคักๆเด้พี่น้องปาโธ่แยกลูกมาเนาะ
ครับ
เพิ่นท้องบ่
บ่ครับ
บ่ทันท้องเด้พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อนห้อยบอลเป็นผู้ถือปาดแข้งขาตนโตพี่น้องเปิดเท่าใด
เปิดเท่าไหร่38,000
เฮ้อ นี่น่ะ
ครับ
ปาดพี่น้องควาย38,000ห้อยแฮกว่าตาเคยเปิดราคาควายซ้ำนี่ 38,000 <laughs> ได้พี่น้องนี่แม่บักใหญ่นี่ย่าว่าลาดลืมถามความสูงสูงเท่าใด
139ครับ
139เกือบ140เบิ่งคักๆพี่น้องหน้าตาตนโตบักพร้าวสายนอกดิพี่น้องสายมูราพูดอ่ะโตบักใหญ่38เพิ่นเปิดไว้ป้าโทษพี่น้อง บ่แม่นธรรมดา หางงามพี่น้องตนโตดี อุ้ยงามของเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องพูดอ่ะเอาเบิ่งคักๆพี่น้องเพิ่นอวยไม้เบิ่งคักๆบ่ธรรมดาเด้พี่น้องสายพันธุ์มูล่าปิดคลิป อ่ะ ปิดคลิปกับหอยแฮกเอาปิดคลิปได้หอยแฮกขออนุญาตเบอร์โทรหอยแฮกหอยบอล
062
062
485
485
4970
4970 ได้บักมูลาใหญ่มาฝากพี่ตอนน้องราคาเบาครับพี่น้อง38เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาต่อรองกับเพิ่นพี่น้องอ่ะมันหมาเด้อหอยแฮกขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะ มื้อนี้ คลิปแรกก็สิ ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับ สวัสดี